โซโล่แล้วขึ้น rank 1ทำยังไงให้บวกทุกตาครับ หลักการง่ายๆครับ เราต้องปั่นให้ได้สัก 200%เพื่อได้เหรียญแดง เหรียญแดงมันมีผลกับขีด ไม่ใช่ว่าการที่เราทำให้มันได้ไอ้วงล้อเต็มอะคือได้คะแนนนะ มันต้องทำแบบปั่นไฟให้มันขึ้น 200%ก็คือ 2 เครื่อง ถ้าเราปั่น 2 คนใช่ไหมเราปั่น 2 คนมันก็จะหักเปอร์เซ็นต์กัน อย่างเช่น เครื่องนั้นมันมีอยู่ประจุอยู่ประมาณ 100%ใช่ไหมแล้วปั่น 2 คนมันจะแบ่งครึ่งต่อครึ่งครับ ก็คือ 50 50 มันจะได้เครื่องนั้นแค่ 50%เข้าใจปะอ่ะประมาณนั้น คือถ้าเราปั่น 2 เราต้องปั่น 4 เครื่อง แต่ถ้าเราปั่นคนเดียวเราต้องปั่น 2 เครื่องครับ ส่วนถ้าจะเอาหินแดงช่วยเพื่อนก็ดึงเพื่อนสัก 2 คน 2 คนก็ได้ครับ 2 คนก็น่าจะได้ รู้สึกว่าจะได้ทองมั้งแล้วก็คิวนิดคิวหน่อยก็ได้อาจจะได้แดงนะ แล้วก็ส่วน พวกมีจะมีไออันนึงอ่ะมันจะได้เหรียญแดงแน่นอนแต่มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงก็คือเราห้ามล้มเลยเว้ยมันจะได้เหรียญไม่แตกหักมาประมาณนั้นมันเป็นเหรียญที่2มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะถ้าเราไม่ล้มเลย เราจะได้เหรียญนั้นอะสีแดงยิ่งเราล้มบ่อยเหรียญก็ยิ่งแย่ยิ่งแย่ยิ่งแย่ประมาณนั้น แล้วก็เหรียญสุดท้ายก็จะเป็นเหรียญจูครับก็คือพับไม้ให้เยอะหรือจูก็ได้ครับจู100วิขึ้นนิดนึง ถ้าพับไม้สักสามแผ่นเงี้ยว่าถึง100วิก็ได้ประมาณนะครับ ถ้ากฎการเล่นเกมที่แบบว่าเล่นคนเดียวนะ ผมจะไม่ให้เจอคนแรกโดยเด็ดขาดถ้าเล่นโซโล่นะ เพราะเวลาเราโดนโอกาสที่แบบว่าเราโดนแขวนคนแรกปุ๊บอะอีก 3 ตัวแม่งจะไม่ค่อยช่วยกัน คือเราเล่นเนียนไปก่อนเลยเว้ยจนกว่าจะมีคนนึงเจ็บหรือล้มแล้วค่อยไปปั่น ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเลยย้ำว่าไม่ต้องรีบ แล้วก็คิดเอาอีกทีว่าเออถ้าอีกคนนึงเจ็บเราจะไปช่วยดีไหมแล้วค่อยไปดึงอะไรเงี้ยเพื่อไปเอา rank มาประมาณนั้นเล่นโซโล่ต้องเล่นเห็นแก่ตัวครับกับงานที่ผมพูดมามันไม่ได้เรียงนะ แต่มันก็เป็นสี่หินที่สำคัญนั่นเอง คือถ้าเราอยู่ rank แดงแล้ว เราควรจะมีหินแดงอย่างน้อยสัก 2 อัน แล้วก็อีก 2 อันอาจจะเป็นทองก็ได้ แต่นะครับแต่อย่าไปขั้นต่ำกว่า silver ก็พอ แต่อย่างน้อยต้องมีแดงทั้งสองอันกำลังดีอะโอเคเลย คือแดงสองอันก็คืออะไรอยากที่จะแนะนำง่ายๆก็คือมันจะเป็นพวกปั่นไฟครับกับช่วยเพื่อนแล้วกันผมคิดว่าน่าจะ basic สุดแล้วไอ้ส่วนไอ้ไม่ล้มเลยเนี่ยแม่งโอกาสยากสุดมากๆส่วนคนจุกมันก็ยากอยู่ระดับหนึ่งแต่มันไม่ยากเท่ากว่ากับไอ้ที่ไม่ล้มเลยเว้ยคือเกมนึงต้องมีล้มบ้างแหละถ้าคนแบบถ้า killer มันไม่กากนะ killer ไม่กากผมการันตีเลยว่าอาจจะแบบไม่ล้มเลย หรือถ้า sur เก่งก็อาจจะไม่ล้มเลยอันนี้ก็อาจจะก็มีอีกกรณีหนึ่งส่วนไม่โซโล่ผมก็แนะนำเลยจริงๆก็มีไม่กี่ perk แล้วครับ ผมนะก็จะชอบใส่แทงหลังแล้วครับ แล้วก็ perk ขี้โกงนะขาดไม่ได้อะเดี๋ยว นะ โทรศัพท์ครับโทรศัพท์สีเหลืองก็ช่างมันไม่เป็นไรยังไงก็โกงอยู่ดี แล้วก็อาจจะเป็นอีกอันนึงเป็นกำลังอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เราถนัดแบบไหน แต่ของผมอะถนัดเป็น sprint เว้ยผมอะ sprint อะผมเก่งกว่า Dead Hard แน่นอน แล้วอีกอันหนึ่งจะเป็นอะไรก็ได้ครับอีกอันหนึ่งถ้าจะเอาแบบ ชัวร์ๆเลยนะแบบ เรากันแบบกลัวล้มอะกัดไม้ หรือถ้าจะเอาพลิกสถานการณ์เกมก็นี่ครับก็คือลุกเอง แต่นะ ไอโซโล่อะมันค่อนข้างที่จะยากในการใช้ลูกเองเว้ยก็แนะนำว่าให้เป็นตัวกัดไม้แล้วกันแต่กัดไม้กูหายไปไหนวะอ่ะกัดไม้อยู่นี่ครับนี่ครับกัดไม้ก็มานี่ครับส่วนโซโล่ก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือกุญแจแหละเนี่ยกุญแจแดงก็ต้องเอาออกครับคือแบบมาเจอท่อแล้วก็มีสิทธิ์แบบเอออาจจะออกได้อะไรอย่างเงี้ย add-on ผมก็จะแนะนำก็คือเป็นอันนี้ครับแหวนแต่งงานครับแหวนแต่งงานคือจะมองเพื่อนที่เป็นขายมุมจะมองเห็นได้เว้ยจะเวลาเราแบบเจ็บจะไปหาเพื่อนขายมุมก็จะให้เพื่อนฮิวได้ง่ายขึ้นนั่นเองแล้วก็จะเอาอันนี้ครับอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายก็คืออัมพันครับ ก็คือเอาไว้มอง killer ตอนจุกนั่นแหละคือแบบว่าแม็กซ์จุกสูงๆไงเราจะได้จุกได้นานขึ้นเว้ย ไม่ว่าจะเป็นหลอกไฟหรืออะไรก็ตามเราก็จะได้จุกง่ายๆนั่นเองส่วนในอันนึงผมก็อ่ะไอ้เหี้ยนี้แล้วกันปาร์ตี้เลือดสาดไป ดูกันว่าจะเล่นเห็นแก่ตัวแบบสุดโต่งขนาดไหนดูกัน <coughs> หากใครอยากร่วมคอนเทนต์สนุกๆกับพวกเรานะครับในการร่วมกันทำคอนเทนต์เพียงแค่ขั้นตอนง่ายๆนะครับก็คือกดลิงก์ Discord ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็แคปหน้าจอการติดตามด้วยนะครับเพื่อยืนยันว่าเป็น FC ช่อง FirstBlood แล้วก็รอการประกาศเรียกตัวในการทำคลิปด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ดูคลิปให้สนุกกันนะครับ โอเค เราไม่ต้องรีบปั่นไฟนะครับเครื่องเกิดข้างหน้าก็จริงแต่อย่าไม่ต้องรีบ ปลาไม่แน่ แต่ถ้าเป็นเธอแน่นอนแน่ สวยเนี่ยครับที่ผมบอกนะคือกุญแจเห็นปะเห็นออร่าเพื่อน เห็นทั้งแมปเลยนะ โอ้เนิร์ดด้วย หยาบว่ะ แล้วไปนะครับเราไม่ต้องรีบจับเครื่องเราเห็นสักคนนึงก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปขึ้นไปข้างบน ให้เราแอบก่อนครับ เห็นปะเพื่อนก็ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ โอเค ยังไม่เจอใครตอนนี้ ยังไม่เห็นกูยังเอ้ยจุ้ยลิ้นพันหมดเลยเฮีย ยังไม่เห็นกูใช่ไหมอย่าให้เห็นได้ขาด สวย วิ่งก่อนเลยกัน แล้วก็เดินครับ โอเคครับ เจอคนละผมรีบปั่นเลย เราไม่ต้องปั่นกับเพื่อนก็ได้นะครับเราปั่นคนเดียวไปก่อนเราเอาหินปั่นไฟก่อน เอาเพื่อนมาหาเองโอเค อย่างนี้เราอาจจะได้เครื่องปั่นไฟเครื่องนี้เราอาจจะได้สัก 60% เพราะเราปั่นไปแล้ว 10% หน่อยหนึ่งแล้วเพื่อนมาปั่นกับเราด้วย เพราะมันจะแบ่งครึ่งครับ แล้วมาจูขี้อะไรข้างบนกูถามจริงคนปั่นไฟข้างบนมาทะลึ่งข้างบน เอ้าไอ้เหี้ยเรื่องของมึงนะครับ เราฮิวเพื่อแบบว่าให้มันยื้อต่อได้สักเกมให้โดตี2ทียังโอเคกว่า อันนี้เราน่าจะได้ประมาณสัก 40% แล้วกันเราปั่น3คนมันต้องแบ่งเฉลี่ยครับ ฮิวเพื่อน โอเคได้คะแนนฮิวด้วยอ่ะ เราต้องปั่นไฟครับ แล้วปั่นบอลอีกสักเครื่องหนึ่งเนี่ยไอ้เครื่องกลางแบบอะไรเงี้ยคือเราจะได้ปั่นล่างได้แล้วครับ แบบไว้ โอเคครับเขาไปเอาอดัมละแล้วก็ปั่นเลย กูอยากปั่นคนเดียวอ่ะไปดิเดี๋ยวเรื่องดึงเพื่อนกันอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราค่อยจัดการจากเพื่อนอีกทีก็ได้ แต่ปั่นคนเดียวไปก่อนครับเราโซโล่แก้ตัวไป เดี๋ยวเราค่อยดึงเพื่อนทีหลังเราดึงครับตอนใกล้ๆตกเฟสก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ต้องแคร์นะว่าแบบว่าไม่มี Borrowed Time อะไรเงี้ยคือเล่นคนเดียวเราจะไปหวังอะไรเราหวังเหรียญพอ อย่างเราตายเราอาจจะได้เหรียญก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ปั่นตรงนี้ดีกว่าตรงนี้โอเคป่ะเอามี rune โอเคครับเขามี rune เดี๋ยวผมค่อยไปดึงเขาครับ ฟอยนะเห็นป่ะนะถ้าเราล้มคนแรกจะเป็นงั้นนะครับผมที่ผมบอกก็คือพยายามแอบย้ำว่าแอบเลยต้นเกมแอบเลยอย่าให้เห็นตัวเด็ดขาดถ้าล้มคนแรกคือชิบหายแน่ โดนเฝ้าเอยเพื่อนไม่ช่วยเอยเหมือนอย่างที่ผมทำอ่ะ ผมขอกันนี้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวผมไปช่วยเพราะยังไงมันก็ทันไง ไม่ตกเฟสหรอก ไอ้เพื่อนจะดึงว่ะผมมีคู่แข่งการทางการตลาดว่ะผมไปดึงแล้ว ผมวิ่งดึงแล้วผมไม่สน เรียบร้อยไอ้เฮียคู่แข่งทางการตลาด ไม่ได้เฮียอะไรผมเมื่อกี้นี้ สวย คู่แข่งทางการตลาด เราห้ามโดนตีอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ จ๊ะ ปั่น เนี่ยผมปั่นอยู่คนเดียวเอาการันตีแล้วได้เหรียญแดงเครื่องปั่นไฟครับ แล้วตอนนี้ก็ยังการันตีเรื่องหินไม่ล้มด้วยเพราะเรายังไม่ล้มเลย ถ้าเราไม่ล้มด้วยเราก็จะได้หินแดง2อัน แต่มันยากไงเท่านั้นแหละมันเป็น nurse อะ ผ่าน donate ผ่าน wallet ไม่ได้พร้อมเพย์ได้ ไม่ได้แต่ผ่านพร้อมเพย์ ได้นะครับเอ้า TrueMoney Wallet ขั้นต่ำ10 บาทไม่เหรอครับ ไม่ได้จริงเหรอครับ ชิบหายละ TrueMoney Wallet ขั้นต่ำ10 บาทครับส่วนพร้อมเพย์ขั้นต่ำ1 บาทนะครับทุกคน ชิบหายแล้วไม่ได้ อันนี้ผมขอโทษจริงครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ กระดำไอสัตว์กูจะดึง กูจะดึงกูไม่สน กูไม่สน คู่แข่งทางการตลาดไม่ได้มึงแค่มึงคนเดียวไอ้น้อง กูด้วยโอเคเราได้เผื่อได้คะแนนจุ๊กเอาเผื่อคะแนนจุ๊กหน่อยนึง โอเคครับ เพราะตอนนี้หินปั่นไฟเรามั่นใจแล้วอาจจะได้สีแดงครับอาจจะนะอาจจะ แต่เราก็ปั่นได้เยอะมากไง ราคาเดียวคือคะแนนหินจุก อุ้ยติด 9.50 ได้ไหมพี่เฟิร์ส คือยังไง 9.50 อ๋อไม่ได้ครับ โด9 บาท 50 สตางค์แน่เลย ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ อย่างนั้นไม่ได้นะจ๊ะ เอาเหรียญสตางค์ให้กันเลยเหรอ โอ้ว่าอยู่ไม่จุกนานจังไอ้เหี้ยเนิร์ดน้องจัดเลยอะ เนิร์ดน้องมากครับ ตอนนี้ เฮ้ยเรียบร้อยเฮียกูจะได้ step แบบ เหมือนอะไรวะ น้องผมอะ แม่งเล่นแบบรอไม้อะแม่งแล้วแม่งเล่นอย่างเก่งอะเล่น Nurse แบบปราบไม้ได้อะ ลืมชื่อมาละ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยกูสวนเองโง่ด้วย อ่ะเรียบร้อยหิน ไอหินล้มไม่ล้มกูนี่อดละอดแดกละ แล้วมึงอ่ะช่วยรบกวนช่วยกูก่อนนะอย่าเพิ่งปั่นเสร็จไม่งั้นโทรศัพท์กูไม่ติดนะจ๊ะ กูอยากมีโทรศัพท์ไว้ใช้กับคนอื่น ติดต้มแซ่บต่อครับ หิว สุดยอด เฮลมี มันมีรูนล็อกเครื่อง เนี่ยอีกสองส่วนผมไม่รู้ละ ฮิว อันนี้ปล่อยเพื่อนฮิวได้ครับเราก็ได้อาจจะได้เราก็ได้หินด้วย ดีครับพี่หมูสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีคนดู15คนด้วยนะครับขอโทษนะครับที่2วันผมหายไปเพราะ นั่นแหละไป stream S Platinum อีกอันสวยกว่านะผมว่าใช่ครับ แต่ผมชอบตรงที่มันเป็นหมวกเว้ยหมวกมันเขียนคำว่าวินนะผมชอบหมวกมัน จะได้รู้สึกถึงแบบว่าผมจุกแล้วผมชนะ มันดูแบบมี story เรื่องราวดี ไอ้โทเทมยังไม่ต้องรีบแกะก็ได้ครับแกะตอนในนี่เอา ตอนเครื่องเสร็จอะครับ เราไปปั่นเครื่องใหม่ดีกว่าเนี่ยปั่นไอ้แม่นะไอ้ข้างหน้าเราอะอะไรไป โอเค โอ้ยสวยอย่าเปลี่ยนเป้าหมายสัตว์ มันรู้ว่าผมเล่นสวนแล้วเว้ย โถแล้วถ้ากูล้มอีกทีนี่กูฮาดิไอ้เฟิร์ส กูกำลังจะเอาไอ้นี่เลยเหรียญ ปั่นไฟหน่อยนึง ผมไม่ชัวร์มันจะแดงหรือเปล่าไง นะครับเล่น Nurse เจอ Nurse ต้องฉีกเดี๋ยวครับ Nurse แพ้ฉีก อย่าวนที่เดิมเยอะ เดี๋ยวจะซวยเอา โอเคครับ กลับไปปั่นไฟต่อ อีกอันเหมือนวัยรุ่น FiveM วัยรุ่น FiveM มันต้องทำเสียงว่าสุดหล่ออ๋อสวัสดีครับ อ๋อดูเสื้อผมแพลตินัมผมเลยครับอย่างเงี้ย เสื้อผมเท่มากครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเรือพาเราแม่งทุเรศหมายเลยสัตว์ ปั่นด้วยครับเพื่อน โอ้โทษ โทษ โทษโทษหมดโทษหมดเลยสัตว์โทษหมดทุกคน ตึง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 ผมหาตัวเทมแก่นะครับเดี๋ยวเราเปิดกล่องอะไรหน่อยหนึ่งก็ได้ เราชิวๆเลยครับไม่ต้องรีบเปิดประตูครับ เสียดายผมมาดูทันตั้ง1 ชั่วโมงโอ้ยพี่ปิด stream พี่ลง stream 4 ทุ่มครึ่ง ดูได้ครับดูได้เรื่อยๆผมดึงไอ้นั่นอีกสักตาหนึ่ง ท่ออยู่นี่โอเค ผมจะจำไว้ท่ออยู่ท่อนซุงนะ ผมจะทำการดึงเขานะผมไม่สนอะไรงั้นอะ ผมจะดึงเขาอะ ผมบอกแล้วผมไม่สนอะไรงั้นอะปล่อยมันตายด้วยอะ ผมบอกแล้วผมไม่สนครับ ตอนนี้เห็นแก่ตัวเลย เรียบร้อยกัดไม้ทำพิษไอ้หนุ่ม ประตู99แล้วครับ เนี่ยฟาร์มแต้มฟาร์มอะไรไปเลยครับ เล่นเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปหาพวกกล่องเปิดลงท่อลงท่อยัง เราอันนี้สาธิตในการที่แบบว่าเล่นนี่ไง วิธีการเล่นโซโล่ไงให้ได้ขีด ยังครับยัง ไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบ ท่ออยู่ข้างล่างเลยด้วยแล้วเราฮิวก่อน โอเคครับเรียบร้อย ถอนโทเทมอีกสักอันหนึ่งดีกว่าไป ตอนนี้คะแนนให้เต็มเปี่ยมอ่ะ อ้าวเหี้ยโทเทมกูไปละ อันนี้แรงผมยังไม่แดงอาจจะได้2ขีดอยู่แล้วแน่นอน 100% ครับ ผมแอบไม่ได้อย่างเงี้ยต้นไม้เล็กไป ขอแถบกลางเองกระเป๋าม่วงโมลิด้วยก็ได้ ขอเป็นตาถัดไปนะครับคุณ เรดบูครับ โอ้ยคุณเรดบูหายนานมากนะผมคิดถึงคุณมากเลย ยบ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  อะที่ไม่เห็นหรอกไอ้น้อง เรารอหิวแต้มเราหิวแต้ม ดึงเนี่ยมึงจะคานอ่ะพ่อมึงอ่ะโอ้เรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ยนั่นก็คานอย่างเดียว <laughs> เป็นกูถ้ากูไปอดฟานซินนะกูตะโกนด่าพ่ออะไรไอ้เหี้ย <laughs> กูสงสารมึงว่ะไอ้เหี้ยดำ เนี่ยแล้วเพื่อนจะดียังไงไอ้สันขวานกูถามจริง กูดึงก็ดึงไม่ได้อะ มึงมันบื้อไง ไอ้เหี้ย กูล้มด้วยปะเนี่ย ผมเป็นทำทรงเหมือนจะไปดึงนะแต่ผมไม่ดึงหรอก ผมให้ใจคุณไปงั้นแหละ ผมจะลงท่อ ผม กำลังอยู่ช่วง ขาด หุ้นหมดไปกับหมูกระทะอ๋อเรียบร้อย <laughs> ไปดูผมก็ได้ไม่ต้องแบบว่าสนับสนุนได้ค่ะนะแค่ขอ ช่วยกันกดไลค์ก็พอนะครับเนี่ยผมเล่นแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยคือผมการันตีแล้วว่า ผมอะ ได้หินละหินแบบคะแนนจุกเอยช่วยเพื่อนเอยอะไรอย่างเงี้ยคะแนนปั่นเงี้ย เลยครับไม่ต้องรีบบอกก็ได้ เพราะเรามีท่ออย่างนี้แล้วครับ เหี้ยเรื่องมึงนะครับ แทงหลังไปมันคานไปเลยกูรู้มีแทงหลัง กูไม่ช่วยอยู่แล้วครับกูรอลงท่อ แทงหลังกันไป สวยไม่มี กูไปเลย อ้าวนี่แดงๆอ่ะเห็นป่ะเดี๋ยวบอกอ่ะขอแค่ต้องการพวกหินพวกนี้พออันนี้ หินจุกที่ผมบอกถ้าผมจุกได้นาน ก็ยังโอเค อันนี้ก็คือเมตตาอันนี้อีกนิดนึงถ้าผมช่วยเพื่อนลงจากตะขอหรือฮิวแตะเพื่อนไอ้ลุกไอ้กีเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่าไอ้มันเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้เหี้ยกูไปเผลออ่านพี่เขาเดี๋ยวโดให้ค่อยโดให้ถือ คำพูดกูเปลี่ยนเลย คือแบบยังไงผมก็ได้หินแดง <coughs> เอาง่ายคือถ้าผมดึงไอ้ตอนที่มันล้มอ่ะไอ้อดัมอ่ะนั่นแหละมันคือมีสิทธิ์ที่ผมจะได้หินไอ้เหี้ยเนี่ยแดงเว้ย อันนี้ก็นะครับถ้าผมไม่ล้มอ่ะ นะมันก็จะได้หินแดงส่วนนี้ก็คือคะแนนปั่นไฟครับปั่นไฟผมก็ขาดอีก 1% ที่ผมบอกก็คือถ้าผมไปจับไอ้เครื่องตรง LT อ่ะผมอาจจะได้เหรียญแดงไปแล้วเว้ย นั่นแหละที่ผมบอกก็คือถ้าผม จับ ไอ้เครื่องใช่ป่ะผมก็จะได้มาอีกขีดหนึ่งถ้าผมได้หินแดง3เหรียญคือผมบวก2ผมบวก2แต่นี้ผมก็ ถ้าผมที่ผมบอกก็คือไอ้ที่ผมคำนวณไว้อะก็คือแบบว่าไปดึงไอ้คนล้มกับปั่นไฟเครื่องนึง ไม่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ผมแค่จับแตะก็คือยังไงแม่งก็ได้2ขีดแน่นอนเว้ย นั่นแหละครับ ก็คือวิธีการเล่นโซโล่นะนี่ผมก็ได้แต้มเยอะสุดเพราะได้ความเห็นแก่ตัวก็คือ28,000ประมาณนี้ครับ